จันใจครับ
ไปรับพัฒนาครับ
มาโนดหลงเศษครับ
สุวภาค่ะ
ราศีเกตค่ะ
ภูสนิสาค่ะ นิพาพรค่ะ
ธนพรค่ะ
อิสรินค่ะรัชนาค่ะ
ประสิทธิ์ครับ
ชานนท์ครับ
การันครับ
ก็สวัสดีครับสำหรับนักศึกษาของครูที่สำเร็จการศึกษาระดับมปลายทุกคนนะครับ ครูก็ขอแสดงความยินดีกับพวกหนูๆทุกคนที่ว่าตั้งใจเรียนมาสองปีได้สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ แล้วก็พวกเราก็จะได้มีอนาคตที่สดใสต่อไปนะครับ และก็ในวันนี้นะครับ ครูก็เป็นวันปัจฉิมนิเทศของพวกเรานะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ครูก็ขอสอบถามพวกเรานิดนะครับว่าเราตั้งเป้าไว้ในชีวิตแบบไหนบ้างครับ ว่าสำเร็จการศึกษาไปแล้วจะทำอะไรนะครับก่อนอื่นครูขอถามอ่าเด็กชายมาโนดก่อนนะครับ ว่าจบแล้วจะทำอะไรสั้นๆสั้นๆนะครับขอครูหน่อย
ฐานะทางบ้านยากจนอยากงานทำทำงานโรงงานก็ได้ครับ
ครับอ่าถัดไปคุณอ่าหนูซังครับ
หนูสนใจงานบริการค่ะ อยากทำเกี่ยวกับพวกโรงแรมหรือติดต่อลูกค้าชาวต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอ๋อเดี๋ยวนะถัดไปหนูมิวครับต้องการทำอะไรเอ่ย
ค่ะ หนูเป็นคนชอบบริการค่ะ ชอบอยู่กับคนก็คืออยากเข้าไปทำงานในโรงแรมเหมือนกันค่ะ
เอาถัดไปหนูจอยครับจบแล้ว
ค่ะอยากทำงานโรงแรมค่ะ อยากใส่ชุดสวยๆค่ะ
ถัดไปหนูปุ้ยครับ
หนูอยากทำงานในโรงพยาบาลค่ะ
ถัดไปเด็กชายชานนท์ครับ
ครับผมก็อยากจะรับราชการนะครับราชการตำรวจครับคุณครูครับ
ครับอ่าถัดไปหนูทุกครับ
ค่ะอยากทำโรงแรมค่ะ เพราะว่าจะได้ไปอยู่กับพี่สาว
ครับถัดไปหนูอ้อมครับ
หนูอยากดูแลผู้ป่วยค่ะ อยากเป็นพยาบาลค่ะ
อ่าครับครูก็ได้รับฟังความเป้าหมายของพวกเราทุกคนแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับการประชุมนิเทศของครูนะครับครูก็ได้บริหารจัดการแล้วก็ได้เชิญสถานประกอบการและก็หน่วยงานได้มาแนะแนวการศึกษาให้กับพวกเราว่าอ่าให้เราเลือกประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวหนูฟังดูครับ แล้วก็ครูก็เชิญมาสามที่นะครับเอาที่ที่หนึ่งก่อนครับครูขอเชิญตัวแทนผู้บริหารการโรงเรียนนะครับมามามาให้แนะแนวกับอ่านักศึกษาของครูหน่อยครับขอเชิญครับอ่า
เอาครับ
สวัสดีค่ะอ่าพี่ก็มาจากอ่าวิสรินรีสอร์ทนะคะ ก็จะมาแนะแนวเกี่ยวกับการทำงานบริการในรีสอร์ทโรงแรมอะไรพวกนี้นะคะ ถ้ามีน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็จะมีทั้งแผนกบริการประชาสัมพันธ์แผนกครัวแผนกช่างนะคะ แล้วก็มีสวัสดิการก็เป็นเงินเดือน service charge มีประกันสังคมให้ มีที่พักให้ มีอาหารให้วันละสองมื้อนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาในเบอร์ที่พี่ไว้ให้ไว้ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้รับความรู้จากอ่าสถานประกอบการโรงแรมไปแล้วต่อไปก็คุณครูก็ได้เชิญสถานประกอบการโรงงานน้ำมันปาล์มมานะครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับลูกๆ สวัสดีครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะที่จบกันแล้วนะครับลุงเนี่ยก็มาจากโรงงานปั๊มน้ำมันของลุงเองนะครับก็เปิดอยู่ใกล้ๆกับที่ที่นี่แหละนะครับตอนนี้เนี่ยที่โรงงานของลุงเนี่ยขาด ขาดบุคลากรพนักงานนะครับก็ในเรื่องของ คิว ซี ในเรื่องของรายการผลิตและก็เสมียนนะครับแล้วก็อยู่ในกระบวนการตรงส่วนนี้ก็ต้องการที่จะมาประชาสัมพันธ์นะว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทของลุงเนี่ย กำลังเปิดรับสมัครพนักงานนะครับแล้วก็สวัสดิการก็เรื่องของ โอ ที นะครับเรื่องของอาหารกลางวันนะครับตอนกลางวันก็มีอาหารฟรีแล้วก็ที่สำคัญลุงดูแลนะครับดูแล บุคลากรหรือลูกๆสมาชิกในครอบครัวเนี่ย ลูกยกตัวอย่างลูกทำงานกับลุงหนึ่งคนดูแลภรรยาลูกนะครับจนจบการศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นสวัสดิการที่ทางบริษัทของลุงเนี่ย มีให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกๆสนใจนะครับผู้หญิงก็ทำเสมียนได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครูลุงจะทิ้งเบอร์เอาไว้นะก็สนใจก็ไปสมัครได้นะครับใกล้ๆนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับก็เปิดทำการตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ลูกๆที่ต้องการที่ทำงานก็จะมีรายได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลุงก็ฝากข้อมูลของบริษัทไว้แค่นี้นะครับแล้วก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ แค่นี้นะครับลูกๆครับครับ
อีกครั้งนะครับก็ต่อไปก็ครูก็มีตัวแทนจากโรงเรียนการบริบาลนะครับมาให้ความรู้พวกเราเผื่อมีนักศึกษาเราสองสามคนสนใจอยากเรียนนะครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็มาจากเรื่องของการบริบาลนะครับ ซึ่งเป็นสถานประกอบการเกี่ยวกับการให้บริการดูแลผู้ป่วยฝึกสอนนัก นักศึกษานะครับ ก็แสดงความยินดีกับพวกเราที่จบมปลาย ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะออกไปทำงาน ก็สามารถที่จะศึกษาต่อได้นะครับ หลักสูตรหนึ่งปีนะครับ เป็น ผู้ช่วยพยาบาลนะครับแต่จริงๆก็พูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ รับรองการมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าหน่วยกิตหรือว่าค่าเล่าเรียนเนี่ยสามารถผ่อนจ่ายได้นะครับ ในระหว่างที่เรา เรียนอยู่เนี่ยก็ฝึกงานในสถานประกอบการคือโรงพยาบาลทางรัฐและเอกชนเพราะเราทางสถานประกอบการของเราเนี่ยได้ทำ เอ็ม โอ ยู เอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีทุนนะครับ สามารถยากจนเนี่ยก็ประสานกันเป็นการ พิเศษ เพราะว่าครูจะหา ทุนการศึกษาให้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวครูจะฝากเบอร์เอาไว้กับ คุณครูของพวก นักศึกษาทุกคนนะครับ ก็ครูก็ขอจบในเพียงนี้ครับ
ครับก็จากที่เราได้ฟังอาจารย์แนะแนวที่ว่าครูได้เชิญมาจากสถานประกอบการทั้งสามที่นะครับทีนี้ครูขอสอบถามพวกเราหน่อยครับอ่าเมื่อกี้อ่าการโรงแรมนะครับไหนใครบ้างที่ว่ายกมือจะไปทำงานโรงแรมครับให้เหตุผลครูสักหนึ่งคนครับ
เอ่อจากที่เมื่อกี้นะคะ บริชอบงานบริการนะคะแล้วก็สวัสดิการดีค่ะสามารถศึกษาต่อแล้วก็มีทำงานไปด้วยได้รายได้ไปด้วย
ครับครับเยี่ยมเยี่ยมครับครูก็เห็นด้วยครับว่าหนูเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อ่าต่อไปนะครับที่เมื่อกี้โรงงานน้ำมันปาล์มมาให้คำแนะนำนะครับลองให้ผลครูมาทั้งหนึ่งคนครับ
ครับ ผมนะครับตั้งใจว่าจะเรียนต่อไปด้วย แล้วก็มีรายได้ แล้วก็ทำงานโรงงานเป็นการหารายได้เสริมผมครับ
อ่าเห็นไหมหนูมีความเหมาะสมก็เราเป็นคนขยันตัดไปการบริบาลนะครับอ่าลองลองลองให้คำตอบครูทุกคนเหตุผล
อ่าการบริบาลมันมีการยืดหยุ่นค่ะ สามารถทำงานไปด้วยได้เงินด้วย แล้วก็สามารถมีทุนการศึกษาได้ด้วยค่ะ
ครับ ก็เยี่ยมเยี่ยมครูก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับ ในที่สำเร็จการศึกษาก็ครูถือว่าพวกเราสำเร็จการศึกษาไปแล้วก็ได้ตั้งเป้าหมายและตั้งธงให้กับชีวิตของตัวเองทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครูก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนครับ ก็สวัสดีครับ
นี้ต้องถ่ายภาพเก็บไว้ขอบคุณที่เป็นไม่ตามความ ครอบครัว
ขอบคุณครับ